สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมช่องไอ้น้ำซิ่งครับ ดูครับ รถดำติดลมอีกแล้วครับนะ ร็อกกี้ครับ พี่ร็อกครับ
แกม มา
แงมอยู่นู้น
แงม แงม
แงม
ว่ามันแก้มือพลนะเตะเลยนะพี่
แงมนี่ มาใส่ดิน
โอ้ยกลับรถอีลื่นเนี่ยได้รึงเนี่ยได้
ดูครับดูโฟร์แมน ดูโฟร์แมนครับ <laughs> โฟร์แมนยะ โฟร์แมนยะครับ <laughs> ดูโฟร์แมนยะครับ ไหนครับ ปุยะบอกทางเส้นนี้ถูกแล้วครับแต่เส้นนู้นไม่ถูกครับ
แล้วกลับรถนอมันแข็งอยู่แล้วมันก็เป็นอย่างนี้ไปมันก็
โฟร์แมนไม่ถูก <laughs> เรียบร้อยแล้วครับโฟร์แมนครับอาการเป็นยังไงครับโฟร์แมนครับ นี่ครับตอนนี้ก็จอดครับได้กี่เที่ยวแล้ว
ได้1 2 3 4 5 6 6เที่ยว
6เที่ยวแล้วเนาะ
แค่4เที่ยวเองอ่ะ
ให้นิ่งไว้ อาการมันเป็นยังไง ดูครับดูพี่เราครับ จอดติดตา ดูครับ มิด ติดกระโปรงเลยครับ พี่น้องครับโอ้โหมิดล้อเลยฝั่งนี้ครับ ติดกระโปรงเลยนะพี่น้อง ดูครับ จะขึ้นไหวไหมครับนี่ รอดูครับเดี๋ยวต้องให้ฮีโน่วิ่งก่อนครับวิ่งดินก่อน โอ้ดินเหลือครึ่งดำครับ โอ้ลำบากนะพี่น้องนะ วิ่งดินอย่างนี้ ต้องทำใจครับ ดูครับ เสร็จเลยเรียกมันจ้อเลย ฮะ ฮะเรียกมันโม ดูครับ แมคโครต้องเดินมาแล้วครับเนี่ย ไม่มา ทำไม มากลัวไปไหน อาการแจ๊กจุยเนี่ยตัวนั้น เออใช่ไหมมันได้6เขาเอากี่เที่ยว10ก็ใกล้หมดแล้วไม่ใช่เหรอ ดูครับ นี่ครับไมโครดันตูดอีกแล้วครับนี่ มาแล้วครับมาแล้ว พี่ร็อกเสียตูด
สองรอบนะ
<laughs> โอ้เจองานหยาบครับพี่น้องนะ วิ่งอย่างนี้ก็ไม่ติดไม่เหลือครับดินทรายครับมันฟูนะพี่น้องนะดินทรายมันฟู ดูครับ ดูครับไมโครดันขึ้นไหมครับก็รอดูครับพี่น้อง ทอยดิน10 เที่ยวครับ ดูครับ จบเลยครับเกมเลยครับพี่ร็อก ฮีโน่ไม่ใส่ดินครับ อันตรายครับดินทรายครับเดี๋ยวระวังเพลาขาดด้วยครับพี่น้อง ถ้าดิน ไม่รู้เรื่องก็เพลาขาดครับพี่น้องนะ โอ้โห เจองานหยาบครับพี่น้องนะวันนี้เจองานหยาบอีกแล้วครับทอยดินครับ <coughs> นี่แมคโครดันแล้วครับ ฟืบจะขึ้นไหมนะพี่น้องนะก็รอชมครับ ว่าจะไหวไหมครับ รอติดตามชมนะพี่น้องนะ ดูครับ นี่น่าจะตักดินออกครับพี่น้องนะ โอ้โหตักดินออกครับ จมมิดเลยครับนี่ว่า ครับว่าจะขึ้นได้ไหมนะพี่น้องก็รอชมครับ โอ้โห ประมาณดีๆครับผม กำลังกลับรถจะเทดินแล้วครับ เจอดินครับเดินหน้าครับถอยหลังกลับคืนครับเสร็จแล้วครับนี่ โอ้ น้ำไม่ลงครับ ดินมันทับ ดูครับ โอ้โห จะขึ้นไหวไหมครับก็รอติดตามชมครับพี่น้อง รอดูครับ ขึ้นได้ไหมครับ ได้ไหม ได้แล้วเนี่ย ไปครับ สบายสบายครับ ขึ้นได้แล้วนะพี่น้อง งานนี้ไปตรงไหนก็จมครับ จมทุกที่ครับพี่น้อง ดินทรายด้วยครับนี่ เจองานหยาบเลยครับอย่างนี้
ต้องขึ้นมาตั้งที่ดอง
<laughs> เสื้อ ไป แบบอยากขึ้นก็ตักสองรอบ <laughs> รถ ไป ก็ตักสองรอบใช่ไหมรถก็สองรอบ ดูครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ไอ้ดัมซิ่งนะครับ ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ